ไอหัวขาวของเรานี่เอง โคตรแอค มาแล้วสินะไอ้หนู ได้เวลาเจอของจริง ฮ่า ฮ่า มาแล้ว โยนพอไปแล้ว เฮ้ย คู่ต่อสู้ของเรา วีเอ้ยมันก็อยู่มานานแล้วนะถึงเวลาแล้วล่ะ <laughs> มันถึงเวลาของเราแล้วครับที่จะปิดฉากแพทนี้ที่ได้อย่างสวยงามโอ้โห มาได้เวลาไปซัดกับยิมสุดท้ายนะครับผมโอเค ยิมสุดท้ายตรงนี้นะฮะTower of the Pal Genetic Research Unit นะฮะหน่วยวิจัย พันธุ์พอล โอเคเป็นยิมที่5นะฮะ ซึ่งเราก็ เตรียมการมาอย่างดีนะครับผมบอกเลยโอ้โหมีหัวปีนะ197นัดนะครับบอกเลยขี้แตก แล้วก็พอนะฮะระดับตำนานผมเอาแบบว่าพอเก่งๆไปเลย <laughs> เอาพอเก่งๆไปเลยเพราะว่าขนาดยิมที่4นี่คือเลือดแสนกว่าปะวะแสนหรือ200,000นะจำไม่ได้โอ้โห บอกเลยโอ้โหกว่าจะสู้จบนานนะฮะอันนี้รอบนี้แบบเอาตัวเก่งๆไปเลยแล้วก็มันจะมี บอสนะฮะ raid boss ประจำจุดนะฮะยังเหลือลิลีน็อกเลเวล49โอ้โหเหมือนน้องจะเป็นธาตุมืดนะ น้องเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นธาตุที่มันแปลกแยกอีกไปจากธาตุปกติครับปกติจะเป็นธาตุพืชใช่ไหมที่เรามีน้องลิลีนอันนี้น่าจะเป็นธาตุมืดครับ โอเค นี่ <laughs> รีวิวปืนก่อนโอ้โหผมไปค้ามาแล้ว เป็นปืน paint สีนะฮะนี่ปืนนี้ก็จะเป็นการ paint แบบน้องรีแลกซ์ซอรัสนะฮะน้องมึนอีกปืนหนึ่งนี่ก็จะเป็น <laughs> อนูบิสโอ้โห น้องอนูบิสของเรานั่นเองนะฮะยิงตรงไหนก็จะเป็นน้อง <laughs> แล้วทำไมมันกลับหัวอย่างนั้นนะผมงงว่ะ งงจริง นี่โอ้โหโคตรเท่ สุดยอดเลยเอาละฮะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปซัด กับบอสกันเลยดีกว่านะฮะ let's go let's go ไปครับ ไป fast travel ที่ใกล้สุดนะฮะ เจ็ตดราก้อนจัดไป ลิลินน็อก ลิลินน็อกเหมือนจะอยู่ตรงไหนวะ ไปครับ ไปเยา ฮาน่าอยู่ในถ้ำเหรอ ถ้ำจริงวะ ทางเข้าไปเลยอ่ะเอาละ นี่ <laughs> เพ้นไว้ก่อนว่าตรงนี้พี่มาแล้วนะ พี่มาแล้วพี่จะมาจัดการน้องลิลิน ลิลินน็อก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  ได้เวลาละ โอ๊ย เอ๊ะ ดาเอา ฟอสทาเลียนไปจัดการดีกว่าเอ้ยความมืด ความมืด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  ความมืดแพ้อะไรวะ ถ้าปกติปะวะลืม แพ้มังกรดิใช่ไหม เออ นั่น ไปเลยเจ็ดดราก้อน วู้ฮู้ น้องโคตรแรงน้องโคตรแรง จิ้ว โอ้โหเบียว1,400ครับจังหวะนี้รวดเร็วรุนแรงสะใจมากครับจังหวะนี้1,100แล้ว1,100แล้วน้อง1,100แล้ว อ้าวชิบหายแล้ว skill ติด cooldown ถ้าผมยิงนี่มันจะ วู้ อ๋ออยู่นี่ตกใจนึกว่าติดเฮ้ยผมไม่กล้ายิงแล้วว่ะเดี๋ยวลืมในดันทีไรนี่แบบว่าไม่รู้มันแก้ bug หรือยังแบบยิง RPG แล้วน้องชอบลุยมั่วตัวหมด จิ้ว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 อู้ดึงเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้โหผมลืมไม่ใช่อะไร ผมลืม อุ้ยเดี๋ยวเพิ่งอุ้ยเดี๋ยวเจ็บ หายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย ผมเอาปืนลูกซอง เฮ้ยโอ้โหเกือบไป ลูกซองครับลูกซอง อุ้ย โอเคเลือดเหลือ156โอ้โหแล้วโยนมั่วเลยโยนเล่นเลยจังหวะนี้ อย่าต้องจับได้แล้วน้องไม่ดื้อจัง เลือดเหลือ156ครับ จริงๆน่าจะยิงได้อีกโอเคได้แล้ว ได้ไหมเรียบร้อย บอส first kill โอ้โหลิลินน็อกครับ อ่าฮะก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นะ อุ้ย เกาะเก่งจังเลยเอาละ จุดต่อไปนะฮะที่เราจะต้องไปเคลียร์ก็คือจุดสุดท้ายของ patch นี้แล้วนะฮะ mark ไม่ได้อ๋อมันต้อง fast travel นี่หว่าลืมไป มาทางนี้ฮะเดี๋ยวไป fast travel ได้เวลาไปตบยิมที่5กันแล้วล่ะ ยิมที่5จะเป็นตัวอะไรนั้น ไปดูกันดีกว่านะจ๊ะ ยิมที่5เนี่ยที่ teaser เนี่ยเราเห็นแค่ เทรนเนอร์นะฮะเขาเรียกเทรนเนอร์หรือ tamer วะ เรียกมาตั้งนานเจ้าของยิมครับเจ้าของยิม ฮึบ เจ้าของยิมเนี่ยมันจะเป็นหัวขาวแต่ยังไม่โชว์พอลนะฮะใน teaser ครั้งนี้แหละที่เราจะได้เห็นกันอุ้ยต้องกดค้างดีกว่า ไป ได้เวลาละ มาแล้วว่ะ เฮ้ย ไอหัวขาวของเรานี่เอง โคตรแอค มาแล้วสินะไอ้หนู ได้เวลาเจอของจริง ฮ่า ฮ่า มาแล้ว โยนพอไปแล้ว เฮ้ยอะ คู่ต่อสู้ของเรา วี เฮ้ย อ๋อมึงนี่เอง โอ้ อะไรอะวิกเตอร์และชาโดว์บริก วิกเตอร์กับชาโดว์บริกของเขาครับโอ้โห เฮ้ยแล้วตัวใหญ่ มันตัวใหญ่กว่าเราวะเนี่ยตัวใหญ่ของเราปะ ผู้ชาโดว์บริกโคตรเท่โอเคก็เหมาะสมอยู่ที่จะเป็น เป็นพอในยิมสุดวิ่งมาวิ่งน้องวิ่งมาวู้ฮู้ แล้ว skill น้องแบบว่า โคตรโหดนะบอกเลย มันจะมีวิ่งที่ปล่อยสายฟ้าแต่นั้นยังไม่มีไอ้ skill นี้มันมีทุก Reload reload ดิรออะไรอ่ะ โอ้โห ลืมอีกแล้ว เฮ้ย รอก่อนนะครับเลือด200,000ลืมดูเลือด ยิบหายแล้ว เฮ้ยอุ้ยเอาแสดงว่ายิมสี่นี่ <laughs> ผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เข้านานสารภาพเลย <laughs> โอ้โห แสดงว่าเลือดไอ้ก่อนหน้านี้ก็น่าจะแสนกว่าๆใช่ไหมวะอันนี้เลือด200,000เหรอ ไม่มีปัญ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โดนมันไม่มีการแบบว่ากระดงกระเด็นแล้วว่ะ อึดจริงว่ะเอ้ย เป็นแบบว่าจะใช้ skill น้ำแข็งอย่างเยอะไม่มี skill สายฟ้าที่วิ่งแล้วปล่อยแสงอ่ะ อันนั้นมัน skill น้องเลยไม่ใช่เหรอวะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหายแล้วมีโอ้มี laser beam ด้วยครับจังหวะนี้ยังไงยังไง ฟอสทาเลียนี่ยังใช้ skill แบบได้ต่อเนื่องกว่าอีกอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้มีทั้งแสงทั้ง มีทั้งท่าแสงท่ามืดเลยเหรอแล้วยิงไม่โดนด้วยกูเดี๋ยว8 นาที สวยน้องสวยสวยน้องสวยเฮ้ยไม่ลอยว่ะ ไม่ลอยว่ะ โดนแช่แข็งแล้ว อะไรของกูเนี่ยโอ้โห น้องดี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  เฮ้ย what วะ ไม่ยิงไม่โดนได้ยังไงกันวะเนี่ย เฮ้ยอุ้ย เต็มข้อ160,000ครับจังหวะนี้ ผมกลัวไม่ทันอย่างเดียวนั่นแหละจังหวะนี้เอ้ยนี่ไง skill น้อง โอ้โห frostallion รับเต็มๆเฮ้ยโอ้ my goodness เร็วๆเลยน้องเร็วๆเลย ซัดเข้าไปโอ้โห วิสาสเปียไม่รู้ถูกหรือเปล่าเรียกอย่างนี้แหละ อึ๊บ โอ้โห reload กว่าจะเสร็จอูเหลือเชื่อเฮ้ย พันกว่าครับ150,000แล้วจังหวะนี้ น่าจะ ทันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา จัดการน้องจัดการเอาพาราดิอุสไปสู้ดิ พาราดิอุสโชว์ของหน่อยน้อง เฮ้ย โอ้ ทั้งเลเซอร์ทั้งบอลดำบอลดำบอลใครของใครอะ เฮ้ยอุ้ยโอ้ยกูติดเสาอีกแก ติดเสาแต่ ไม่ค่อยจะ reload เลยเราเนี่ย reload ก็ช้าเราอะ มันมาแล้วเร็ว เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไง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 150,000อยู่เลยกูเหลือเชื่อ เอา frostallion ยัง skill ต่อเนื่องกว่าครับ โอ้ไม่ไหวจริงว่ะ หัวจะปวดว่ะ จัดการเลย ต้องสลับ Frostallion สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปเจ็ตดากอน เพราะเจ็ตดากอนเหมือนชนะทางครับชนะท่านโอ้ เต็มข้อ เร็ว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  ซัดเข้าไปโอ้โห กว่าจะนั่นแน่บอลเพลิงเอา เจตดากอนจัดการเลยครับให้ไวครับสุดหล่อ หลบก่อนนะจังหวะนี้ reload ฮะ โดนแส้แข็งแล้วโดนแส้แข็งแล้ว เราโดนไหมเหรอเมื่อกี้ น้องทำไม skill cooldown นานจังอะ ไอ้เจดากอนน่ะ cooldown ปะเนี่ย ใจคอไม่ดีเลย ใช้อยู่ครับแล้วติดด้วยไงทีนี้ก็วาวุ่นเลยสุสกู โอ้ย หัวปวดไปเฮ้ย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  ติดด้วย ติดขอบอะไรวะเนี่ย หายแล้วครับ reload เลยน้อง ให้ไวกิบโหนอกจากดูบอลแล้วกูยังต้องดูทางอย่างเงี้ยเนี่ย ซูสโกะ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ไปเฮ้ย โอเค จัดการเลยน้อง เยี่ยมมาก เฮ้ยแสง ไม่เป็นไร ฟอสเลียนเราอึดถึกทนครับ อย่าไปหยอง130,000แล้วว่ะ ใกล้ๆอย่างนี้ก็ไม่พลาดครับผมไม่พลาดครับ มา reload แป๊บนึง บรรจุกระสุน ยิง ยังไงล่ะยังไงล่ะเอายังไงล่ะ ผมเสียดายเริ่มเสียดายกับการจับไอ้บั๊กในการจับบอสแล้วป่ะ patch ก่อนหน้านี้ที่มาใหม่ๆนี่คือเราสามารถจับบอสได้ครับแต่พอมันจับไม่ได้ปุ๊บเริ่มเสียดายป่ะ แรกๆนี่แบบไม่ค่อยอยากจะยุ่งที่มันเกี่ยวกับบั๊ก พอเห็นไอ้บั๊กตัวไอ้ บอสตัวนี้แล้วมันเท่ป่ะ อยากพามาอยู่ด้วยเหลือเกิน ไม่นะอุ้ย4 นาที ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วชิบหายจริง เลือดมึงยัง ไม่ถึงครึ่งเลย น้อง โอ้โห จัดการทันไหมเนี่ย4 ทีไม่ทันแน่เลยว่ะ ไปครับชิงก่อน เอ้ยอาจจะทันนะอาจจะทันอาจจะทันอยู่อาจจะทันอยู่ โอเคแล้วก็สลับสับเปลี่ยนครับจังหวะนี้ สับเปลี่ยนสับเปลี่ยน เฮ้ยแสง UV โอ้โหไม่ได้เลยมันจ้าซะเหลือเกินฮะจังหวะนี้ ยังไงแต่โอ้ยไอ้นี่ไม่เคยหลบได้เลย อึ๊บ ฟอสทาเลียนไป ฟอสทาเลียนเร็วๆอึ๊บ จัดการน้อง ผมนี่ชอบฟอสทาเลียนที่สุดแล้วไม่รู้สึกว่า พอน้องออกมาสู้กับ skill น้อง cooldown เร็วๆ อันที่ตอนเราขี่นี่คือแบบ skill 50 กว่าวิ เกือบทุก skill เลยนะ ไม่ทันว่ะดูทรงแล้ว ทำไงถึงจะ ให้มันทันวะ โอ้ย1,200ครับ1,200อันแน่ ไปครับ จริงๆ5 นาทีนี่โอ้โหอันนี้เหลือ3 นาทีว่า5 นาทีได้จริงๆมันต้องได้แบบ ได้100,000แล้วอะต้องลดไป damage ต้องลดไป100,000แล้วอะไอ้เลือดอะ ตอนนี้เลือดมันครึ่งแสนอยู่เลยอะเหลือ3 นาที ไม่ทันแน่เลยว่ะ อุ้ยเกือบไป แน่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  มันเสียเวลาตรงไอ้ตรงนี้ด้วยไม่ใช่อะไร อุ้ย1,800ว่ะ จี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 เอ้ย ก็นึกว่าเป็นแสง UV laser beam นี่หว่า จุดอ่อนตรงไหนวะเนี่ย ครึ่งวิยังไงก็ไม่ทัน อุ้ยแล้วยิงไปเกือบ60 นัดนะ อึ๊บ โอ้โห ควรจะเอาตัวอะไรที่มันสู้ไหว นอกจากเจ็ตดราก้อนดีวะเนี่ย อุ้ย อย่าเพิ่งน้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไง50,000ก็ไหนๆก็ไหนแล้วครับไหนๆก็ได้ไหนแล้ว ยิงไปยิงไป อึดถึกทนจังอะเราอะ หมดเวลาว่ะ อีกตั้ง50,000ปวดใจจริงๆ ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วสวยครับแล้วก็ beam เลย laser beam ฮ่ามึงอยู่เสาเฉยเลย อย่าหลบดิอย่าหนี อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี missile ครับใส่ให้หมดจังหวะนี้
3 weeks later.
ไม่ดูเว้ยมา น้องนุ่มนิ่มจัดการมัน เปิดก่อนได้ปูดอ้อยอ้อย ยังไม่จบเว้ย เจ็ดจากอน มาขโมงขโมง บอกเลยรอบนี้ใส่สุด ใส่สุดในสุดวันนี้ครับ อยู่ไหนเอาหันหลังหันตูดโอ้วิ่งไปนู่นแล้ว ตูมโดนไม่น่าจังหวะนี้10 นาที10 นาทียังไงครับ frostallion มารอบนี้ปรับ skill ให้เป็น skill ธาตุไฟเลยเอาแบบ burn baby burn burn baby burn burn baby burn ครับจังหวะนี้โอ้โห ยังไงครับมีอีกไหมใส่สูตรใส่สูตร โอ้หมดแล้วหมด max reload กระสุน น้องช่วยหน่อย เอา Jet Dragon มานี่ก่อนเฮ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาหยิบหายแล้วน้องโดนแช่เอาละ หลบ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  ใส่ skill ใส่ skill ใส่สูตรใส่สูตรทุกอย่างที่มีลุย โอเค Beam Comet อึ๊บ อุ้ยจู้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 โอเค เจ็บเจ็บมันต้องเจ็บบ้างแหละ Fireball บึ้ม Dragon Meteor วู้ วู้เจ็บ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 ว้าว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  ทะลึ่งจริงนะเราตัวแค่นี้ โอ้ย อยู่ไหนวะ บึ้มไปน้อง อุ้ย160,000ครับ160,000ครับ เหมือนจะเร็วครับแต่ยังก่อน อึ๊บ ไปซูซากุ ซูซากุนี่เปลี่ยน skill ให้ใหม่เลย เอาแบบ burn เลยเอาแบบ burn เลย burn baby burn ใส่โอ้โหน้องใส่สุดใส่สุดนึงนะนึงนะ อยู่ไหนวะเนี่ย เหมือนจะแรงนะแต่ยังก่อนครับจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามานี่มา เชดดราก้อนเชดดราก้อนอุ้ยไอ้นี่อีกแล้วโอ้ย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  ลุย Fireball อู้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  ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย ได้สิวะมันได้สิวะ อุ้ย7 นาที ดูทรงแล้วไม่น่าทัน เอา อุ้ย นี่พายุไฟน้อง ทอร์นาโด ใส่เข้าไปใส่เข้าไปจังหวะนี้ใส่เข้าไป ให้ไวให้ไวให้ไว หมดมุกยัง หมดมุกครับโอ้โหดึงออกแล้วใส่ใหม่ สอดใส่ไปเลยซูซากุ6 นาที เหลือเอาเหลือ100,000ทันปะวะ ยัง40,000ไม่น่าทันว่า เฮ้ย จัดการเลยน้องจัดการเลย ผล skill มังกรผมก็ไม่ค่อยมีด้วยดิ เอาไป เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บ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  เจ็บนะเจ็บมากเลยนะ เจ็บมากเลยเจ็บมากเลย ใส่แบบ เอา เกลียดการ reload ที่มันไม่เสร็จสักที โดนดิเต็มมาดิเต็มเต็มมาดิ เต็มเต็มมาดิเต็มเต็มมาดิ เต็มเต็มมาดิ หันปะวะ หันตูดหันตูดมาน้อง อยู่หมดแล้วไปเปลี่ยน Aggressive เลยน้องดูหน่อย อุ้ย สวย สวยเลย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 ครับ จังหวะนี้ครับน้อง หันตูด หันตูดมาหันตูดมา มันเลยมันเลยมันเลยเฮ้ย เดี๋ยววะ ไหนล่ะ ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆน้อง เฮ้ยลงมา อันนี้หน่อยน้องโอ้ยติดอีก อุ้ย ไฟบอม เฮ้ย ใส่สูตรใส่สูตร ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะเผลอๆได้ว่ะอาจจะไวว่ะอาจจะไวว่ะได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะวู้ มานี่ครับน้อง ใส่เหมือนกันใส่เหมือนกันเรายิงเหมือนกัน โอเคโอ้ลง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  เจจากอน ฉันเลือกนาย อุ้ยอันนี้หลบก่อน UV มันแรงว่ะ เอาว่ะรอบนี้อาจจะ ได้อาจจะได้อาจจะไหว หมดแล้วน้องหมดแล้ว อึ๊บ ลุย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  ใส่สุดน้องใส่สุดพุ่งชนมัน เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย หมดแล้วเหรอ ไปครับ 80,000ว่ะ ต้องเอาเจดากอนมาใช้อีกรอบนึงว่ะ กูดาวครบยัง ไปเจ็ด เจ็ดต้องจัดการแล้วจังหวะนี้ มันจะไม่ทันการแล้วครับ นี่มา ฮึบ ไป fireball Beam Comet ใส่หมดใส่หมดใส่หมดแล้วเก็บได้ damage มังกรมันเข้าแบบเข้าดีโคตร ไปให้น้องเราใช้ skill น้องแล้วให้น้องใช้เองครับให้น้องใช้เองบ้างสวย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 เอ้ย ไปหลบก่อนผมไม่มีก่อนแล้ว รอก่อน recharge จังหวะนี้รั้วหมด 62,000น้อง skill หมดแล้วคุณตะกูไป เร็ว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 น้องคือความหวังของพี่ไอ้60,000 60,000เท่าอึ๊บ เกือบไปนะเกือบไปนะ นี่ อุ้ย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  Beam Comet ลุย ลุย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  ไป missile ใส่หมด missile ใส่หมด จิ้ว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  ไป ลองใช้ skill บ้างแล้ว ผัดกันผัดกันผัดกัน เร็ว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 2 นาที นั่นแหละสวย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 40,000แล้วเว้ย40,000แล้วเว้ย เฮ้ย หมดยังน้องใส่หมดยัง หมดทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม ไป เร็ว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  อุ้ย เจ็บโคตร skill นี้ เฮ้ยมีติดเรือบิ๊ก เร็วๆสิน้อง เจดากอนเจดากอนเจดากอน มา บีมคอมเมนต์ลุย ใส่สุดเฮ้ยเฮ้ยยูวียูวีโอ้ ไปที่เหลือฝากน้องด้วย20,000ใน1 นาทีเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยรอบนี้มาเว้ย วู้ฮู้ เอ้ย17,000เท่านั้นเร็วๆน้อง เร็ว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  โอ้โหหมื่นเดียวหมื่นเดียวหมื่นเดียว หายแล้วหมื่นเดียวเท่านั้นหมื่นเดียวเท่านั้น เร็ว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  โอ้โห skill นี้มันช้าว่ะ7,000 7,000 7,000แล้ว7,000แล้ว7,000แล้ว เร็วเร็วเร็วน้องน้องกูดาวเร็ว เร็วเร็วดิ นี่ดิ มา skill meteor meteor ใส่หมดใส่หมดจุ่ม จุ่ม จุ่ม Comet Beam โอ้ย น้องเร็ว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 พี่ขอร้อง skill cooldown เร็วครึ่งวิครึ่งวิเท่านั้นครึ่งวิเท่านั้น ครึ่งวิ เร็ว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 โดน โดนโดน700แล้วเร็วเร็ว700แล้วน้องเอ้ย เร็ว เอ้ยโอ้โห 10 นาทีผมให้เวลาแค่10 นาทีเหลือเชื่อ ในที่สุดครับเราก็ จัดการ บอสทุกตัวยิมทุกถิ่นได้สำเร็จแล้ววู้ฮู้ เราไม่นี่ โอ้โหไกลเลยสไกลเลยไป มืดเลยอ่ะโอ้โห เคลียร์หมดแล้ว เคลียร์หมดแล้ว <laughs> เรายังเหลือบอสสุดท้ายโอ้โหมี raid บอส raid ใน raid บอสในบอสในวิง โอ้โห โอเค เดี๋ยวให้ไปครับเดี๋ยวกลับก่อน กลับบ้านก่อนพักผ่อน รอเช้าต้องนะ <laughs> โอเคถ้าเช้าแล้วเดี๋ยวไปจัดการบอสอีกตัวก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อะไรโอเค ขอ paint ก่อนแม่จริงๆโอ้โหลุงงี้ paint ตรงยิมก็ดีว่าเราจัดการเสร็จแล้ว บอสเขาอยู่ตรงนี้ fast travel ได้ตรงนี้เท่านั้นว่ะโอเคไป โอ้โห ไอ้บอสในยิมนี่คือแบบมันยากตรงที่เวลามันน้อยครับจริงๆถ้าสู้ธรรมดาเราสู้ไหวอยู่แล้ว แต่มันจะใช้เวลานิดนึง บอสอยู่ตรงนี้สินะบอสสุดท้าย <laughs> บอสในบอสโอ้โห raid บอสที่แท้จริงของเราครับ เก็บไว้แบบเพื่อสู้ตัวสุดท้ายในเฉพาะเลยนะเนี่ยไหนวะ โอ้โหน้อง ไปนิ่มๆได้เวลาลุย จัดการเลยน้อง เปียงปังย่า จับเลย เฮ้ยโอ้โหลุงขี่ก็ดี ลุงขี่ยิงก็ดีโอ้โหลืม ไม่โดน ไม่โดนอะไรเลย โอ้โห จริงๆผมอยากใช้ตัวนี้สู้แต่ damage ยังไม่ไหวป่ะเลเวล42เองโอเคก็จบไปแล้วนะฮะกับPalworld ของเราใน patch นี้นะฮะคือเราเคลียร์หมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วฮะบอสทุกตัวไปทุกจุดนะฮะโอเคหลังจากนี้ก็น่าจะต้องรอ patch ใหม่นะครับที่เราอาจจะกลับมาเล่นอีก รู้สึกว่า patch ใหม่เนี่ยมันจะ มีอัปเดตนะฮะที่จะมาถึงก็คือ raid บอสที่แท้ true บอสในบอสนะฮะชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้เป็นธาตุมืดนั่นแหละ นะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราก็กลับกันดีกว่านะครับผมไปพักผ่อน สำหรับ part นี้ของเรากลับบ้านเราครับไปพักผ่อนถือว่า complete แล้วโอ้โห กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะ ขนาดโหมดธรรมดานะเนี่ย เอาล่ะ น้อง ไปมาเดินเล่น โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับPalworld นะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าก็น่าจะเป็น patch ใหม่นะครับผม แล้วค่อยมาเจอกับเหล่าน้องๆ Palworld อีก นะ ก็คาดหวังว่าจะมีPal ใหม่นะฮะ มีบอสใหม่ มีที่ใหม่ให้เราไปสำรวจกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่ชมมาจนถึง part นี้นะฮะ โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไป บ๊ายบายน้อง อะไรกดผิด เต้นหน่อย เต้นหน่อย เต้นกดผิดว่ะ ไปเลย cover dance จุกรู เฮ้